อะไรกันเนี่ย เจ้าลำนี้ครับ หลุดจองนะจ๊ะ หลุดจองแปลว่าอะไร หลุดจองแปลว่า เคยมีลูกค้าจองไว้แล้ว แล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านครับ จึงต้องมายืนถ่ายรีวิวให้ดูอัปเดตนะจ๊ะ กับเจ้ารีโว สองจุดเจ็ด เบนซิน หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเครื่องยนต์ สอง ที อาร์ วี วี ที ไอ ครับ รุ่นปี สองพันสิบสอง นะจ๊ะ มา เลื่อนไปสนิทสนิทสนิทมา คือจะบอกงี้ครับ เหตุผลที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ ทางทางที่รถก็ไม่ได้ผ่อนแบบแพงอะไรครับ ผ่อนเดือนหนึ่งไม่ถึง สี่พัน ด้วยซ้ำ เหตุผลหลักๆเลยครับ มันคือเรื่องของประวัติครับ ถ้าอย่างลูกค้าอ่ะ อธิบายง่ายๆ ไอ้ถ้าซื้อสดอ่ะ มันไม่มีประเด็นอยู่แล้ว ซื้อสด หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท อ่ะ บอกก่อนเลยนะครับ สมมุติว่าลูกค้าจะซื้อผ่อน คิดง่ายๆครับ ธนาคารเขาก็ต้องตรวจสอบว่า เฮ้ย คนนี้เคยมีประวัติผ่อนอะไรมาไหม เคย เอ่อ ผ่อนอะไรดีตรงไปตรงมาหรือเปล่า โน่นนี่นั่นเนาะ ฉะนั้นมีอะไรอย่าหลอกกันเลยนะครับ ยังไงแบงค์เขาตรวจละเอียดอยู่แล้วเนาะ มา ไม่อยากพูดเยอะ มา มานี่ดีกว่า มา มา คือหลายๆคนน่ะเขาคิดว่าเขาบอกเราว่าโอ้โหเฮีย ประวัติผมดีอย่างงู้นอย่างนี้ ถึงเวลาจริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้น มันก็เสียเวลากันทั้งคู่อ่ะ ใช่ไหม มา แน่นอนครับ เล่นแต่รถสวยอยู่แล้วครับ ดูได้เลยน็อตไม่มีขยับ นี่เข้าไปสิงได้เลยออยเอ้ย ถ้าเข้าไปมุดมันอยู่ใน <laughs> ได้ปะ เข้าเข้าไปสิงได้ปะ เออ อ่ะ เข้าไปสิงเลย นะครับ น็อตไม่มีขยับ คานหน้า พวกวีโก้ดูง่ายเนี่ย ดูได้เลย นะ ตระกูลวีโก้เนี่ยดูง่ายครับ นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะ ไอ้ประเภทที่ว่าต้องการเครื่องดีเซลราคาแสนกว่าบาทไม่มีหรอกครับ หมายถึงถ้าปี สิบสอง อย่างเงี้ยนะ นะครับ อันนี้เครื่องเบนซินนะ สองจุดเจ็ด ฉะนั้นเวลาโทรมานะครับ อันนี้เราแจ้งทุกอย่างชัดเจนมากๆนะ นี่เบนซินเงียบเงียบเรียบเรียบนิ่งนิ่งรหัสเครื่องยนต์ สอง ที อาร์ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะจ๊ะ โอเค ต่อมานิดหนึ่งแวะมาที่แบตเตอรี่นิดหนึ่ง ลูกค้าจะบอกว่าลูกค้าคนที่จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านน่ะ ตอนที่เขามาจองเนี่ยเขาบอกขอได้ไหม แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ได้ไหมอ่ะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเรียบร้อยครับจัดไม่ผ่านครับ <laughs> งงป่ะ งงป่ะเออ อ่ะนี่ดูเลยนี่สองศูนย์หนึ่งสองนะครับเพจเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยโดนนะจ๊ะ มา อันนี้ติดเครื่องอยู่อ่ะให้ฟังเสียงเครื่องพี่จะ stop สักครู่ พี่จะไม่พูดอะไรเลยให้ฟังเสียงเครื่อง เนี่ยนะเห็นไหมสายพานหมุนติ้ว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 อันนี้ได้ยินชัดเจนนะเครื่องยนต์เดินเงียบเงียบเรียบเรียบนิ่งนิ่งนะจ๊ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทส่งหกปีเบาๆเดือนหนึ่งไม่ถึง สี่พัน บาทครับ พี่จะพูดให้ฟังเลยนะเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยออกสบายพร้อมปลิวเลยแหละขอแค่อย่าประวัติเสียเข้าใจยัง เออแค่นั้นแหละ ทะเบียนจำง่ายดีด้วยคันนี้แปดห้าห้าเจ็ด นะครับ มา ได้ดูทุกอย่างอย่างละเอียดแน่แน่ เพราะถ้ารีวิวแล้วถ่ายไม่ละเอียดเสียชื่อรถบ้านโลมาน้อยตายเลยครับไปไปกันต่อ เออก่อนจะไปถ่ายต่อบอกอย่างนี้ครับรถทุกคันที่เต็นท์เนาะ เราจับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์นะครับ จับเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าทุกคันอย่างเงี้ยแสนกว่าบาทก็ทำให้ครับทำให้ทุกคันเป็นมาตรฐานครับเป็นน้ำใจอยู่แล้วเนาะไม่อยากเรียกโปรโมชั่นครับเพราะว่า เรียกโปรโมชั่นไปมันก็เท่านั้นน่ะนะเพราะมันทำให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ มาครับ ไปกันต่อแล้วก็นี่จะบอกว่าอย่างนี้ครับ นี่ เดี๋ยว ไม่ต้องเดี๋ยวอะนะ ดูจนจบแล้วจะรู้ครับว่าการค้าขายอย่างจริงใจการค้าขายอย่าง ตรงไปตรงมานะครับ ยังมีอยู่จริงๆครับ จริงๆอย่างที่บอกคันนี้จริงๆตอนนี้ต้องเดินทางไปส่งรถลูกค้าแล้วแหละแม่แต่ ติดแล้วก็น่าจะบอกกันตรงๆไม่น่าจะแบบปิดนึกออกปะเพราะมันตรวจเจออยู่แล้วคิดง่ายๆครับเนาะ มา มา ต่อไปดูนี่ นี่นะครับ อุ้ยอ๋อโอเค พี่มองกระจกหลังพี่หาไม่เจอโอเคอยู่นี่อยู่นี่ เมื่อกี้ออยไปแอบที่ไหนอะ จริงเหรอพี่มองกระจกหลังพี่หาไม่เจอนี่มานี่มานี่มานี่
แอบอยู่
<laughs> หันไปมองไม่เจอนี่นะครับอุ้ยปิดนี่ก่อนโอเคป่ะนี่นะรุ่นปีสองพันสิบสองนะครับ
เออ ครับ
โอเคไหม นะครับ ออกรถปีสองพันสิบสามด้วยซ้ำนะดูได้เลยโอเคมาว่ากันต่อคันนี้ กระจกไฟฟ้านะครับ อ่ะเปิดเนาะมองเห็นไหมมองเห็นไหม
เป็นครับ
กระจกไฟฟ้าอ่ะออยถ่ายด้านนี้บ้างนะกันโอเคอันนี้คนขับใช่ไหม
ได้ครับ
อ่ะมองเห็นป่ะ นี่เห็นไหม
ครับ
โอเคต่อไป นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้า คือถ้าเป็นรถแบบห้าหกแสนห้าแสนห้าอะไรเงี้ยผมคงไม่ต้องมานั่งเปิดโน่นนี่นั่นให้ดูแต่ถ้ารถแสนกว่าบาท มันเก่าแล้วถูกป่ะแต่ก็คือยิ่งเก่ายิ่งอยากเปิดให้ดูว่ามันใช้งานได้ เอ่อปกตินะครับ โอเคมาดูกันต่อมาเมื่อกี้เราดูกันไปแล้วใช่ไหมว่าน็อตไม่ขยับฝากระโปรงอะไรต่างๆใช่ไหม คราวนี้มาอ่ะเปิดแคปก่อนโอเค น้องให้ดูได้เลยน็อตไม่มีขยับ ไม่แสนหก สติ๊กเกอร์ เอ่อเขาเรียกอะไรอะเสานะจ๊ะอยู่ครบครบ ต่อมาอ่ะดูเลยจริงๆอ่ะน็อตไม่ขยับปุ๊บอ่ะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องดูยังได้เลยนึกออกไหม
ครับ
เออนะครับอันนี้เป็นความรู้แล้วกันเนาะต่อมาอ่ะเข้าไปถ่ายภายในโน่นนี่นั่นต่างๆตามสบายดูสภาพหัวเกียร์โน่นนี่นั่นต่างๆตามอัธยาศัยยาวไปยาวไป นะจ๊ะลูกค้าปรับตั้งความคมชัดสูงสุด ยู เอช ดี ต่างๆได้เต็มที่เลยนะเพราะว่าพี่อ้นอัพโหลดแบบ แบบ โคตรละเอียดแฮะครับนะ ยิ่งปรับตั้งชัดยิ่งอยากได้ครับเพราะมันชัดเจนครับ เมื่อกี้ดูหน้าแล้วนะน็อตไม่ขยับโน่นนี่นั่นเนาะ อันนี้ดูเลยครับอยากดูเก้าอี้
อยากนั่งเก้าอี้ผมไหม
อ๋อ น้องอยากนั่งเก้าอี้ใช่ไหมครับ
อยากนั่งเก้าอี้ผมไหม
<laughs> ทำไมพี่ต้องพี่ต้องอยากด้วย เพราะอะไร
อืม
เพราะอะไรเพราะอะไรอยากรู้ นะครับ มาแล้วเดี๋ยว เดินรอบๆเดินได้ไหมออย
ได้อยู่
อ่ะโอเค มายาวไปยาวไป เชิญครับเชิญเดี๋ยวพี่ไปเปิดให้อ่ะ ไปก่อน เมื่อกี้ตอนในห้องเครื่องถ่ายเพจแล้วนะรุ่นปี สองพันสิบสอง แท้นะครับจริงๆคันนี้ออกรถ สองพันสิบสอง สิบสาม ด้วย นะครับแต่ เรารีวิวตาม ปีผลิตไปเลยง่ายดีเนาะมา จะไปดูอ่ะดูท้ายก่อนแล้วกันมาดูเลย อ่ะ ยาวไปยาวไป ดูสภาพ liner นะครับดูสันซ้ายขวารูกลมๆตามสูตร นะจ๊ะ เล่มทะเบียนอ่ะให้ดูอีกทีก็ได้ นะครับพร้อมโอน ออยรู้ป่ะพร้อมโอนตอนไหน
ได้ทุกเมื่อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าพร้อมโอนได้ทุกเมื่อนะครับ
โอนตอนจ่ายตังค์แล้วไง
โอ้จริงครับเพราะว่าถ้าลูกค้าไม่พร้อมซื้อก็ไม่รู้จะพร้อมโอนได้ยังไงถูกไหมครับถูกถูกถูกต้องไหมครับ เนาะ ใช่ครับ มันคือการค้าขายครับเงินไม่มาเล่มไม่ไปอยู่แล้วครับคิดง่ายๆครับ มาว่ากันต่อ คันนี้ขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทกรณีซื้อผ่อนย้ำนะครับกรณีซื้อผ่อนส่งหกปีเดือนหนึ่งไม่ถึง สี่พัน บาทนะ นะครับอยากจะผ่อนเดือนละ สองพัน ได้ไหมได้ก็ดาวครึ่งหนึ่งเนาะโอเคมา คราวนี้เข้ามาต่อแต่ย้ำนะว่าถ้าประวัติไม่ดี ซื้อไม่ได้ไม่ต้องมานั่งโม้กันนะโอเคป่ะมาออยมาเข้ามานี่มา ด้านนี้เดินได้ไหม เออ นะครับ ถามว่าประวัติไม่ดีดูยังไงไฟแนนซ์น่ะผมอธิบายง่ายทุกธนาคารแหละแหละครับ ก่อนเขาจะให้กู้ตังค์อ่ะก่อนจะอนุมัติเขาต้องตรวจสอบอยู่แล้วเนื้อออกป้ามันหลอกไม่ได้อยู่แล้วไอ้ที่แบบคิดว่าแบบโอ๊ยพูดไปเหอะเขาตรวจไม่เจอหรอกมันเป็นไปไม่ได้ เนื้อออกมา อ่ะมางั้นพี่ถ่ายให้ออยถ่ายนี่ก่อนเลยไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายอย่างอื่นเนาะ
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะนี่ดูเลยไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าพบว่าเคย พลิกคว่ำตุ้มตามยินดีซื้อคืนเต็มจำนวน นี่ดูน็อตไม่ขยับก็รู้แล้วนี่ พี่เก็บเล่มก่อนนะออยออยเตือนพี่นะ
ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะ โอเคอ่าสักครู่นะครับเก็บก่อนอ่าคราวนี้จ้าให้น้องเข้าไปถ่ายภายในตามสบายแผงข้างโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะสบายใจได้ครับลูกค้า ผมจะบอกอย่างนี้นะเวลาลูกค้าดูรูปนิ่ง มันแต่งเติมเสริมแต่ง กี่ล้านแอปวะเดี๋ยวนี้
เป็นร้อยเป็นพันเลย
ใช่ป่ะ เป็นร้อยแอปใช่ป่ะมันได้หมดแต่ว่าอย่างรีวิวอะทุกอย่างมันชัดเจนโดยตัวเองอยู่แล้วไงถูกไหมอะ เออมันต้มไม่ได้ครับบอกให้ อ่ะถ่ายไปเลย อันนี้เครื่องเบนซินนะครับจากโรงงานนะ นี่เดี๋ยวเปิดนี่ด้วยอ่ะ มา นี่แล้วก็มาต่อต่อต่อนี่ นะครับ นี่นะแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด อี สิบ นะครับแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดหรือแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า อี สิบ ก็คือแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าเนาะนะครับเติม อี แปดสิบห้า ไม่ได้นะจ๊ะนี่คือจากโรงงานเลยเนาะโอเคราคาอะไรต่างๆก็ย้ำไปหมดแล้วเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเงินผ่อนส่งหกปีประวัติไม่เสียพูดคำนี้ก็พอไม่ไม่ต้องบอกประวัติดีหรอกเอาเป็นว่าประวัติไม่เสียส่งหกปีเดือนหนึ่งไม่ถึง สี่พัน บาทนะจ๊ะไอประเภทมั่วซั่วประวัติไม่ดีแล้วมานั่งโม้ว่าดีไม่ต้องมานั่งหลอกกันมันตรวจเจออยู่แล้วโอเคป่ะเออ มา แล้วก็จะบอกงี้นะครับไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือ จะซื้อผ่อน นะ พร้อมส่งถึงบ้าน ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับกรณีซื้อผ่อนก็คือจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านให้เรียบร้อยแล้วก็ เอารถไปส่งนะจ๊ะโอเคไหม ส่วนกรณีซื้อสดก็ไม่มีอะไรครับเล่มทะเบียนพร้อมอยู่แล้วตามที่ที่เอ่อ ถ่ายให้ดูเมื่อเมื่อสักครู่เนาะนะครับ ทุกอย่างมันชัดเจนในตัวเองอยู่แล้วเนาะ เบอร์โทรพี่อ้นนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ครับพี่อ้นครับรถบ้านโลมาน้อยครับชื่อเต็นท์รถนะครับไม่ใช่ชื่อสวนสัตว์ครับ ตามนี้ครับสวัสดีครับ